จะหวาน
อันนี้บ่อ้อยตาดำ
อันนี้
มันดีหยังอ้อยตาดำนี่
เอาก็พูดแต่ว่าดีนะ
ฮะ
ดีดี
ดีหยังล่ะเว้ามาเบิ่ง
เอาก็บ่ฮู้นะแต่ฮู้ว่าดี
แต่ว่าอยู่ซำเหนือน่ะมีเบิดทุกอย่าง
มีมีหลาย
ฮะ
มีหลายอ้อย
มีหลาย อันนี้อ้อยตาดำสวรรค์เขตเอิ้นอะไรซะสุริยะ
หึ
สวรรค์เอิ้นอะไรสวรรค์ เอิ้นอ้อยหยังสวรรค์น่ะ
อ้อย ก็อ้อย
อ้อยซื่อๆบ่
แม่น
แต่ว่าอันทางเหนือเขาเอิ้นอ้อยตาดำเด้นี่
อ้อยตาดำ
อ๋อ
แต่ว่าอัน
ถามรถทางเหนือน่ะ
อ้อยตัวนี้จะมีความแตกต่างจากอ้อยตัวอื่นบ่
แม่น
ฮะ
แม่น
ความหวานแตกต่างกันบ่
เอ้า มันหวาน
ตัวนี้หวานก็เค็มก็แล้วก็
หวานกว่า
ไอ้สรรพคุณหลายกว่า
อ๋อ
เห็นแต่ เห็นสวนสวนสวนอ้อยทั่วไปแหละ
แม่นบ่
แม่น
อันนี้อ้อยตาดำเด้ อ้อยแถวอื่นน่ะมันมันเป็นต่างนะมันเป็นสีขาวเด้อ้อยนี่สีดำเด้นี่
เออ
เอาว่าราคาแพงกว่าอ้อย ทั่วไปบ่
เนี่ยแพงเนาะ
อยากเอาเด้ไปเอาอยู่ไสวะตัดได้บ่
เวลาเวลาปลูกเนี่ย ลาเขามาปลูกก่อนแล้วแต่ที่เขาปลูกเอาลำมันเนี่ยเอาปากเอาซะ
เอาลำไปปักเลยบ่ ตัดตัดก่อนบ่
ปลูกนอน ปลูกนอนคือปลูกมันตัวเนี่ยปลูกนอน้
โอ คักแท้
ขวาง
โอ้เฮ็ดจั่งใดเนาะขอบ่ได้มันจะลำหนึ่งขอขอเพิ่น
บ่มีโอกาส
แต่ดาปงปีกไก่ดาปง